วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมพยูน กรมประมง นายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์ การรวมพลังขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายบัญชาสุขแก้ว นายถาวรทันใจ นายประพันธ์ลีปยคุณ รองอธิบดีกรมประมง และคณะผู้บริหารกรมประมงเข้าร่วมพิธี โดยมีเจตนารมณ์เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบ มีความโปร่งใสในการดำเนินงาน ใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติราชการ และบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึก มีความสามารถสูง มุ่งมั่นและเป็นมืออาชีพ เพื่อส่งเสริมหน่วยงานในสังกัดกรมประมง เป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม
ไม่ทำการทุจริตทุกรูปแบบ คิดถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ หาประโยชน์ส่วนตน กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง รวมถึงปฏิบัติตน ตามมาตรฐานจริยธรรม ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ และขอถวายสัจวาจาว่า จะประพฤติปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ เคียงข้างสุจริตชน เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป